สวัสดีครับทุกคนผมตีนะ วันนี้จะมาแนะนำเกมที่มีชื่อว่า Clash of Code นะครับ Clash of Code เนี่ยเป็นเกมแข่งเขียนโค้ดนะครับ coding เขียนโปรแกรมนะครับ ก็เป็นเกมแข่งกันเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับ มีเวลาจำกัดที่รอบละ 15 นาทีนะครับ แล้วก็เกมนี้มีหลายโหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโหมด fastest ก็คือแข่งกันเรื่องความไว โหมด shortest แข่งกันเรื่องความสั้นของโค้ดนะครับ แล้วก็โหมด reverse โหมด reverse จะเป็นโหมดที่เขาจะให้ input กับ output มาให้เราหาความสัมพันธ์เอง แล้วก็เขียนโปรแกรมออกมา solve นะครับ Clash of Code นี่ก็รองรับการเขียนโค้ดหลายภาษาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Python C++ C# VB.NET หรือแม้กระทั่ง PHP หรือ Pascal ก็มีนะครับ Clash of Code นี้ผมก็รู้จักจากวิลเลียมนะครับ Discord ของวิลเลียมมีการสร้าง Channel Clash of Code ออกมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นสัก 2-3 ตานะครับ โอเค ผมจะเขียนด้วย Python นะครับ Python เพราะว่าเพิ่งเรียนมา ก็เลยจะมาเขียน Python ให้ดู Clash of Code นี้คนไทยก็เล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ต่างชาติก็เล่นเยอะ คนไทยก็เล่นเยอะนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ก็รอสักพักหนึ่งโอเค เราได้โหมด fastest นะครับ ก็คือเขียนไงก็ได้ให้เราส่งไวที่สุด โอเค โอเค อันนี้มัน ไม่รู้จะเขียนได้ไวไหม ผมก็ไม่ค่อยเก่ง จะประมาณนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สมมุติใส่ 11 เอ๊ะ ได้หรือเปล่า ลองรันดูเลย เดี๋ยวนะ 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 เหมือน Idle จะติดบั๊กแฮะ ลองมาเพจนี้ก่อน โอเค ผมก็ได้ละ ได้แล้วแหละ นี่ผมว่าผ่าน แน่ๆ อ้าว อ๋อ ชึบ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ โอเคผ่านแล้ว โอ้ ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดบั๊กนะ น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เว็บนี้จริงๆไม่ได้มีเกม Clash of Code เกมเดียวนะครับ มีเกมอื่นๆก็มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เป็นโหมด practice ก็จะมีพวก puzzle นะครับ ยังมีพวกเกมต่างๆ เขาก็ใช้เกี่ยวกับ programming นะครับ ในการ solve เดี๋ยวเราลองเล่นอีกสักตาแล้วกันครับ โอเค โอเคมาแล้วครับ โอ้ ได้ reverse mode ด้วย โอเคครับ เอ๊ะ อันนี้มันอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มันคล้ายๆ hex อะนะ อ๋อ รู้แล้ว เราลองอันนี้เลย เอ้ย ไม่ใช่ แปลง hex เป็น integer มันต้อง อืม เดี๋ยวนะ ไม่ต้องมีสุด x นี่ใช่ไหม เอ้ย จำไม่ได้อะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ถ้า FF อันเดียวมันน่าจะเป็น อ๋อ ใช่แล้ว ครับ ถ้าเป็น 7F ผมเขียนแบบของผมอะนะ โอเค ผมรู้แล้ว ก็นี้นะครับ ขอเขียนแบบมั่วๆเลยละกัน เขาแบบจริงๆก็ไม่รู้จะเขียนแบบไหนนะ ผมไม่ได้เก่งมากเลย ก็ ติด เราขอลองทำไปทีละขั้นตอนก่อนนะ โอเค อันนี้ออกไป ก็จะ split ทีละ2นะครับ ก็ จะให้มันรันไปทีละ2มันใช้ for ได้ไหม ขอเขียนแบบมั่วๆเลยแล้วกัน โอเคอันนี้ ถ้าเป็น1 3 5 0 3 5 7 9 0 2 0 2 4 6นะ 0ถึง len score hex ที่2ครับ ใช่ไหม ขอลอง print i ออกมาก่อน ไม่ชัวร์มันต้อง 0 2 4 6 โอเคครับ แล้วเราก็ จะเอา string มันมาบวกกันนะ เอ้ย x i บวก x i บวก1ครับ ลองเป็น a ดูนะ ทำไปแล้วขั้นตอน โอเค ได้แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มาจาก อ๋อ มาจากไอตัวข้างบนนี่เอง โอเค แล้วเราก็จะให้มันพิมพ์มานะครับ พิมพ์จุดจุด print int a 16มีคนส่งแล้ว เดี๋ยวเราทำช้าเกินแต่ไม่เป็นไร ก็ n จุด if ไม่ใช่ ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย ต้องเป็น-2 โอ้ผมจะเขียนไม่เท่ากับทำไมเนี่ยผม เปลี่ยน condition ก็ได้ เอาแบบนี้ไปแล้วกัน ก็น่าจะได้นะครับ โอเค ไปข้างบนออก โอเคส่งแล้วครับ ก็ นั่นแหละครับ โจทย์ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็มาลองเล่นได้นะครับ ที่เว็บ codinggame.com นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ